หัวเตาก็ไฟติดดีแล้วนะครับ เรามาเปิดพัดลมกันเลย โอเคติดง่ายครับผม อันนี้บ้าง โอเคติดง่ายเหมือนกันครับ ไฟเขียวดีครับผม ใส่เตาผ่าน ท่านใดสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับผม สำหรับความสูงของหัวเตานี่ก็กำหนดเองได้นะฮะ ว่าจะให้ผมทำสูงเท่าไหร่ต่ำเท่าไหร่ ความยาวเท่าไหร่ ถังน้ำมันนี่ก็จะเอาตั้งแบบนี้ก็ได้นะฮะเอาแบบนอนก็ได้